นิทานเรื่อง เด็กหญิงขายไม้ขีดไฟ ในเย็นวันสุดท้ายของปีที่มีหิมะโปรยปราย ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ และความมืดของราตรีที่กำลังคืบคลานเข้ามา เด็กหญิงตัวน้อยผู้น่าสงสารคนหนึ่ง กำลังเดินไปตามถนน เธอสวมเสื้อผ้าบางๆ ขาดวิ่น และผ้ากันเปื้อนเก่าๆ บนศีรษะของเธอปราศจากหมวก เท้าเล็กๆที่กำลังเหยียบย่ำบนหิมะของเธอเปลือยเปล่า ตอนที่เธอออกจากบ้านมา เธอสวมรองเท้าแตะคู่หนึ่ง ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเท้าของเธอมาก มันเป็นของแม่ผู้ล่วงลับ แม่ของเธอเคยสวมใส่มันตอนที่เธอมีชีวิตอยู่ แต่เธอทำมันหายไปขณะกำลังข้ามถนนอย่างลุกลี้ลุกลน เพราะรถม้าสองคันที่วิ่งมาเร็วอย่างน่ากลัว
โอ๊ตรองเท้า
รองเท้าข้างหนึ่งกระเด็นหายไป ส่วนอีกข้างหนึ่งถูกเด็กชายซุกซนคนหนึ่งเก็บได้ แล้ววิ่งหนีไปทันที เขาคิดว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับทำเปล ในสักวันหนึ่งเมื่อเขามีลูกเป็นของตัวเอง เด็กหญิงตัวน้อยจึงต้องเดินต่อไปอย่างช้าๆ ด้วยเท้าเปลือยเปล่าเล็กๆของเธอ ที่ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง และน้ำเงิน เพราะความหนาวเย็น เธอหอบหิ้วไม้ขีดไฟจำนวนมากมาในกระเป๋าผ้ากันเปื้อน และถือไม้ขีดไฟมัดหนึ่งไว้ในมือ ตะโกนร้องขายซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ไม้ขีดไหมคะ ไม้ขีดไหมคะ มีใครต้องการไม้ขีดไฟบ้างไหมคะ
ตลอดทั้งวันไม่มีใครซื้อไม้ขีดไฟจากเธอเลย ไม่มีใครให้เธอแม้แต่สตางค์แดงเดียว ภาพของเด็กหญิงตัวน้อย ที่เดินไปอย่างช้าๆ ด้วยเนื้อตัวที่หนาวสั่นและหิวโหย ช่างน่าเวทนายิ่ง โอ้ เด็กหญิงตัวน้อยผู้น่าสงสาร เกล็ดหิมะปกคลุมผมยาวสลวยเป็นลอนงามประบ่าของเธอ แต่ทว่าเธอไม่ได้คิดสนใจสารรูปของตัวเองเลยสักนิด แสงเทียนส่องเป็นประกายจากหน้าต่างของทุกบ้าน และกลิ่นของอาหารอบที่น่าอร็ดอร่อยก็โชยมา
โอ้ เป็นวันฉลอง ส่งท้ายปีเก่า แล้วสินะ
นั่นต่างหากคือสิ่งที่เธอกำลังคิด ในซอกมุมเล็กๆของบ้านสองหลัง ซึ่งเกิดจากบ้านหลังหนึ่งยื่นเยื้องออกมา เธอหย่อนตัวลงนั่ง ซุกตัวลง และดึงเท้าเล็กๆเข้ามา เพื่อหนีจากความหนาว แต่เธอรู้สึกหนาวขึ้น และหนาวขึ้นเรื่อยๆ ถึงอย่างนั้น เธอก็จะไม่เสี่ยงที่จะกลับไปที่บ้าน เพราะวันนี้เธอขายไม้ขีดไฟไม่ได้เลย แล้วถ้าไม่มีเงินกลับไป เธอต้องถูกพ่อของเธอเฆี่ยนตีแน่ๆ และที่บ้านของเธอเองก็หนาวเย็นเช่นกัน ที่นั่น สิ่งที่ปกคลุมเธอ มีเพียงหลังคารั่วที่เต็มไปด้วยเสียงลมพัดหวีดหวิว แม้ว่ารอยแยกที่ใหญ่ที่สุด จะถูกอุดด้วยฟางและเศษผ้าแล้วก็ตาม มือเล็กๆของเธอเย็นเฉียบ มันเหน็บชาไร้ความรู้สึก เพราะความหนาวเย็น
เออ
ไม้ขีดไฟสักก้านอาจจะช่วยทำให้เธอสบายขึ้นบ้าง ถ้าเพียงแต่ เธอกล้าที่จะดึงมันออกมา จากมัดไม้ขีดไฟ เพียงก้านเดียวเท่านั้น แล้วขีดมันกับผนัง ใช้มันอังนิ้วมือของเธอให้อุ่นขึ้น เธอดึงมันออกมาก้านหนึ่ง เกิดประกายวาบ มันติดไฟ ลุกไหม้ เป็นเปลวไฟที่อบอุ่น และสดใสเหมือนแสงเทียน ขณะที่เธอเอามือป้องมันเอาไว้ มันช่างเป็นแสงไฟที่แสนวิเศษ สำหรับเด็กหญิงตัวน้อยแล้ว มันดูเหมือนเธอได้นั่งอยู่หน้าเตาผิงเหล็กขนาดใหญ่ ที่มีขาและเครื่องประดับด้านบนเป็นทองเหลืองเงาวับ เปลวไฟลุกโชนและช่างอบอุ่นเสียจริง เด็กหญิงกำลังเหยียดเท้าน้อยๆของเธอออกมา เพื่อจะทำให้มันอุ่นขึ้นด้วย แต่เปลวไฟดวงน้อยจากก้านไม้ขีด พลันมอดดับลง เตาผิงหายไป เหลือเพียงก้านไม้ขีดไฟที่เผาไหม้หมดแล้ว อยู่ในมือเล็กๆของเธอ เธอถูไม้ขีดไฟอีกก้านกับผนัง มันลุกไหม้สว่างไสว บริเวณของผนังที่ถูกแสงส่องกระทบ กลับกลายเป็นโปร่งใสเหมือนผ้าม่านบางๆ ทำให้เธอสามารถมองเข้าไปในห้องได้ บนโต๊ะที่มีผ้าปูโต๊ะสีขาวราวหิมะคลุมอยู่นั้น เต็มไปด้วยถ้วยโถโอชามที่วิจิตรงดงาม และห่านอบยัดไส้แอปเปิลและลูกพลัมแห้ง ที่กรุ่นกลิ่นหอมอบอวล แล้วอะไรจะวิเศษไปกว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า เจ้าห่านกระโดดออกจากจาน เดินโซซัดโซเซมาตามพื้น พร้อมกับมีดและส้อมที่ปักอยู่ที่หน้าอก จนกระทั่งมาถึงเด็กหญิงตัวน้อยผู้น่าสงสาร พลันเปลวไฟจากก้านไม้ขีดก็มอดดับลง ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น นอกจากผนังหนาทึบเปียกชื้นและหนาวเย็น เธอจุดไม้ขีดไฟขึ้นอีกก้าน คราวนี้เธอเห็นตัวเองนั่งอยู่ใต้ต้นคริสต์มาส ที่สวยงามและตกแต่งอย่างเลิศหรู ยิ่งกว่าต้นคริสต์มาสที่เธอเคยเห็นผ่านกระจกบานประตู ของบ้านพ่อค้าผู้มั่งคั่งเสียอีก เปลวไฟนับพันดวงกำลังลุกไหม้บนกิ่งก้านเขียวขจี และภาพวาดสีสวยสด อย่างที่เธอเคยเห็นในหน้าต่างกระจกโชว์สินค้า กำลังจ้องมองลงมาที่เธอ เด็กหญิงยื่นแขนเธอออกไปไขว่คว้า พลันเปลวไฟจากก้านไม้ขีดก็มอดดับลง แสงไฟจากต้นคริสต์มาสลอยสูงขึ้นและสูงขึ้น จนตอนนี้เธอมองเห็นแล้วว่า มันคือแสงของดวงดาวบนท้องฟ้านั่นเอง ดาวดวงหนึ่งพุ่งเป็นเปลวไฟตกลงมาเป็นทางยาว
ใครบางคนเพิ่งตายไป
เด็กหญิงรำพึง คุณยายของเธอ คนเดียวในโลกที่รักเธออย่างแท้จริง แต่ตอนนี้เธอไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว เคยบอกกับเธอว่า เมื่อมีดาวตก วิญญาณดวงหนึ่งจะได้ขึ้นไปพบกับพระผู้เป็นเจ้า เธอขีดก้านไม้ขีดอีกก้านกับผนัง มันสว่างขึ้นอีกครั้ง และในแสงเรืองรองนั้น คุณยายของเธอยืนอยู่ ร่างของเธอสว่างไสวอำไพ อ่อนโยนและเปี่ยมด้วยความรัก
คุณยายคะ
เด็กหญิงตัวน้อยร้องไห้
ได้โปรดพาหนูไปด้วยนะคะ คุณยายจะหายไป เมื่อก้านไม้ขีดไฟมอดดับ เหมือนเตาผิงที่อบอุ่น เหมือนห่านอบแสนอร่อย และเหมือนกับต้นคริสต์มาส ที่สวยงามเลิศหรูนั้น
แล้วเธอก็ตะลีตะลานถูไม้ขีดไฟที่เหลือทั้งหมดอย่างรวดเร็วกับผนัง เธอต้องการแน่ใจอย่างที่สุดว่า คุณยายของเธอจะไม่หายไป แล้วก้านไม้ขีดไฟเหล่านั้นก็ให้แสงที่สว่างเจิดจ้า เจิดจ้ากว่าแสงสว่างยามเที่ยงวัน ไม่มีครั้งไหนในชีวิต ที่คุณยายจะดูงดงามและสูงส่งเท่าครั้งนี้ เธอโอบกอดเด็กหญิงตัวน้อยไว้ในอ้อมแขน แล้วร่างของทั้งสองก็ล่องลอยไป ท่ามกลางแสงสว่างไสว และความปลาบปลื้มปิติ สูงขึ้นไป สูงขึ้นไปอีก จนกระทั่งไม่มีทั้งความเหน็บหนาว และความหิวโหย ไม่มีความเจ็บปวดทุกข์ทน พวกเขาไปอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์ แต่ในซอกมุมเล็กๆของบ้านสองหลังเบื้องล่าง ในเช้าตรู่วันเย็นเยียบของวันปีใหม่ ร่างของเด็กหญิงผู้น่าสงสาร นั่งพิงผนังอยู่ตรงนั้น แก้มทั้งสองข้างของเธอเป็นสีชมพู รอยยิ้มยังคงปรากฏบนริมฝีปากเล็กๆ เธอแข็งตายในคืนส่งท้ายปีเก่านั่นเอง รอบๆตัวเธอมีก้านไม้ขีดไฟ ที่ถูกจุดแล้ว ร่วงหล่นอยู่ ร่างแข็งทื่อนั้นยังคงกำไม้ขีดไฟมัดหนึ่ง ที่มอดไหม้หมดแล้วอยู่ในมือ เธอคงต้องการทำให้ตัวเองอุ่นขึ้น ผู้คนที่มามุงดูพูดขึ้น ไม่มีใครได้รู้หรอกว่า เด็กหญิงตัวน้อยได้พบสิ่งสวยงามอะไรมาบ้าง ไม่มีใครเคยมีฝันที่งดงามเช่นนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเด็กหญิงได้มีความสุขแค่ไหน กับคุณยายของเธอในวันขึ้นปีใหม่ ในโลกหน้า